เมื่อถ้าคุณอยากต้องการเพื่อนแล้วก็นี่เลย มากี้และเพื่อนๆ สติกเกอร์ลายเส้นน่ารักน่ารักสไตล์เด็กๆ สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ผ่านทาง LINE Store ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะ หรือซื้อผ่านทางแอปของไลน์ก็ได้นะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่นี่คือรายการโทคุซัตสึซูเปอร์ฮีโร่โปรไฟล์นั่นเองครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติของมาสค์ไรเดอร์โอจาหรืออาซากุระทาเคชินะครับผม โอเค ไปฟังกันเลยนะครับอาซากุระทาเคชินะครับเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกจับอยู่ในคุกแห่งหนึ่งนะครับผม และอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ แหกคุกออกมาเนื่องจากเขาได้ถูกชักชวนเป็นไรเดอร์โดยคันซากิชิโร่หรือมาสค์ไรเดอร์ โอดีนนะครับผม เพื่อที่จะเร่งการต่อสู้ให้จบลงนะครับอาซากุระนะครับเขามีนิสัยแบบโหดร้ายชั่วช้าต่ำช้านะครับ เป็นอย่างมาก และเขามีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวและเป็นเป้าหมายหลักด้วยนั่นก็คือ การกำจัดคิตาโอกะชูอิจินะครับ เนื่องจากคิตาโอกะนั้นเคยเป็นทนายกับอาซากุระนะครับ แต่คิตาโอกะนั้นไม่ให้อาซากุระนั้นพ้นผิด อาซากุระนั้นแค้นมากเรื่องเมื่อตอนนั้นนะครับ ก็เลยคิดอยากจะสู้กับคิตาโอกะให้จงได้นะครับผม บางทีอาซากุระก็ชวนไรเดอร์คนอื่นมาร่วมสู้กับตนด้วย เพื่อแสดงว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับผม ในการชักชวนนั้นทำให้มีไรเดอร์ถึง 3 คนที่ถูกกำจัดโดยอาซากุระนะครับในซีรีส์นี้ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงการเสียชีวิตของอาซากุระทาเคชินะครับ อาซากุระทาเคชินั้นเสียชีวิตเพราะว่าถูกตำรวจซุ่มยิงนะครับผม หลังจากที่รู้ว่าโซดาที่ตนสู้อยู่นั้นไม่ใช่คิตาโอกะ นั่นก็เพราะว่าคิตาโอกะนั้นได้เสียชีวิตเนื่องจากโรคที่รักษาไม่ได้นั่นเองครับ อาซากุระเสียใจมากที่ไม่ได้ตัดสินกับคิตาโอกะ ดังนั้นอาซากุระจึงวิ่งไปหาตำรวจเพื่อให้ตำรวจนั้นยิงตัวเองตายหรือวิสามัญตนนั่นเองนะครับ เกร็ดความรู้นะครับ 1. มาสค์ไรเดอร์โอจานะครับได้ต้นแบบมาจากงูเห่านะครับ 2นะครับอาซากุระนั้นได้ตายแบบ 2 แบบนั่นก็คือ 1นะครับตายในซีรีส์นะครับผม อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ อาซากุระนั้นเสียใจมากที่ไม่ได้ตัดสินกับ คิตาโอกะนะครับอาซากุระก็เลยวิ่งไปให้ตำรวจวิสามัญตนเองนะครับผม2นะครับตายใน movie นะครับผม ซึ่งการตายครั้งนี้นะครับอาซากุระนั้นก็ต้องไปร่วมสู้ในการต่อสู้ของพวกไรเดอร์นะครับผม ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้นั้น อาซากุระหรือมาสค์ไรเดอร์โอจานั้นได้สู้กับมาสค์ไรเดอร์เฟมนะครับผม ซึ่ง โอจานั้นได้พ่ายแพ้ให้กับมาสค์ไรเดอร์เฟรมนะครับจนร่างกายนั้นได้สลายหายไปในที่สุดนะครับผม 3 นะครับมาสค์ไรเดอร์โอจาหรืออาซากุระทาเคชินะครับ รับบทโดยคุณฮากิโนะทากาชินะครับผม ผู้ซึ่งเคยรับบทในพระเอกในเรื่องเชนจีเลียนนะครับผมหรือมือปราบคริสตัลนั่นเองนะครับผม 4 นะครับ คุณฮากิโนะทากาชินะครับ ได้กลับมารับบทเป็นอาซากุระทาเคชิอีกครั้งนะครับ ใน Kamen Rider เบรฟภาค spin-off นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป มาสค์ไรเดอร์ โอจานะครับ ก็ยังไงก็กดฝากติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้JoeTheSnicker ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ